พอมาฟังของคุณครูมาต่อยอดเพิ่มเติมทำแบบฝึกหัดไปด้วยก็คือเป็นประโยชน์มาก
ตอนนี้ก็คือเจอข้อสอบนี้ก็ทำได้สบายๆเลยครับ ง่ายเลย
ง่ายเลยน้องอินค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนปิยจิตวิทยาครับ มีแพลนว่าจะเข้าสาธิตรามครับ ตอนนี้ก็เรียนคอร์ส Warm Up ของวิทย์กับ Speed Up ของวิทย์คณิตอยู่ครับ ลองฟังคลิปดูแล้วมันดูฟังเข้าใจง่ายดีครับ ก็เลยอยากลองมาเรียนดูครับ
แล้วก็วางแผนจะได้เสริมกับในห้องเรียน แล้วก็ของครูน้ำควร Together เนี่ยมันคือแบบตอบโจทย์ เป็นคอร์สออนไลน์มาจัดการเวลาเรียนเองที่บ้านได้ ให้กำลังใจเขาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปด้วยกัน ทำวันละน้อยๆข้อ 5-10 ข้อ แต่ทำทุกวันแล้วก็มีตารางเรียนให้ทำต่อเนื่องทุกวันไม่ให้หลุดโฟกัสอะค่ะ ถ้าเกิดแบบมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมก็คืออาจจะหลุดไปบ้าง แล้วก็เข้ามาในลูปใหม่ ถ้าเขาทำไม่ได้ก็พักก่อนแล้วก็กลับมาดูของครูน้ำครูวันใหม่ แล้วก็มาเสริมความเข้าใจ แล้วก็กลับมาทำใหม่ เขาก็พยายามแล้วก็ทำได้ค่ะ
ผมตอบครูได้บ่อยขึ้นครับ ครูถามอะไรมาผมตอบได้ ปกติโรงเรียนผมคาบแรกสอบคาบสองสอบแล้วมันจะสอบทั้งวันเลยครับ ก็คือมันจะต้องเอาความรู้ตรงนี้เอามาปรับใช้ตอนสอบด้วยครับก็สอบโรงเรียนยากครับ
พอมาฟังของคุณครูมาต่อยอดเพิ่มเติม แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดไปด้วยนี่ก็คือเป็นประโยชน์มากในการทำโจทย์
ก็ตอนนี้ก็คือเจอข้อสอบนี้ก็ทำได้สบายๆเลยครับ ง่ายเลย
ง่ายเลย
ตั้งใจทำสอบเยอะๆทำแบบฝึกหัดเยอะๆ
ตั้งใจ ต้องเน้นการทำแบบฝึกหัดเยอะๆค่ะ ทำวันละนิดวันละหน่อยแต่ทุกๆวันจะได้ผลมากกว่าทำวันหนึ่งหลายๆข้อ เพราะบางทีโจทย์ข้อนึงกว่าจะทำความเข้าใจได้ต้องใช้เวลาค่ะ บางคนจะล้า
ก็ขอขอบคุณนะครับ ช่วยให้ผมเข้าใจอะไรหลายๆอย่างเลยครับ ขอบคุณครับ
คุณแม่ก็ขอขอบคุณครูน้ำครูวันแล้วก็พี่ๆทีมงาน Together ทุกคนนะคะ ทำให้น้องอินสามารถสอบเข้าในโรงเรียนที่ตั้งใจไว้ได้ค่ะ